สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะ ทุกคนได้อิหยังกินแน่ มื้อนี้นะคะ ออมสินนะคะเฮ็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ให้ออมสินและกะตาหมูกินนะคะ ทุกๆคนค่ะ นี่ก็คือช่วงเวลาประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ มื้อนี้นะคะ -3 องศาเด้อจ้า หลังจากที่เฮ็ดงานอยู่คลินิกนะคะ ออมสินก็ไปเฮ็ดงานอยู่ที่โรงงานนะคะ ทุกๆคน ช่วงเวลานี้นะคะก็ประมาณ8 โมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ออมสินน่ะไปกินเบรกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินก็มาทานวิตามินจ้ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ แสงแดดก็ได้รับบ่เต็มที่เนาะค่ะ ออมสินก็ต้องบำรุงด้วยการกินวิตามินเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องบำรุงตัวเองนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนเที่ยงก็กินมาม่าคือเก่าจ้าทุกๆคนค่ะ ตามสไตล์ออมสินนะคะ เฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านขอสิบอกว่าตาหมูล้างจานนะคะ แต่เพิ่นก็ทิ้งนะคะ เพิ่นก็ล้างบ่แล้วดอกจ้า นี่ค่ะ เพิ่นก็ทิ้งไอ้เศษอาหารไว้นะคะ อยู่หม่องไอ้ล้างจานนะคะ ออมสินก็มาจัดการล้างจานจ้า เพิ่นก็บอกว่ามีไก่เหลือเด้อออมสิน เฮาเฮ็ดอิหยังกินดีนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากจะประหยัดนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะเพิ่นฮู้ว่าออมสินจะต้องกลับเมืองไทย เพิ่นก็เลยอยากประหยัดค่าใช้จ่าย เพิ่นก็เลยบอกว่าออมสินมีไก่เหลือ เธอเฮ็ดอิหยังฉันกินได้หมดนะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินนะคะก็เห็นมีนี่ค่ะ บักพริกนะคะ บักพริกสีเหลือง สีเขียว สีแดงนะคะ ถ้าเป็นอยู่นี่เขาจะเอิ้นว่าเปปเปอร์เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะเอิ้นบักพริกธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน พริกหยวกเนาะ พริกหยวกสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ ออมสินก็มาเห็นมันเหลือนะคะ ก็เลยมาจัดการหั่นนะคะ เพื่อที่จะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ให้ออมสินและกะตาหมูกินนำกันนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดอาหารจานหนึ่ง เฮากินด้วยกัน มันก็สิได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าถามออมสินเด้อจ้าว่าเฮ็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่เฮ็ดจักรอบแล้วนะคะ นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ออมสินเฮ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ พอดีมันมีไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันเหลืออยู่นะคะ ออมสินก็เลยอ้าวจัดการเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ถามว่าเมนูนี่มันได้มาจากไหน โอ้ ได้มาจาก YouTube ล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องตามสไตล์ออมสินล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ ตั้งใจเฮ็ดคักเด้อค่ะ กะว่านี่มันต้องเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดนะคะ เบิ่งว่าออมสินตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดขนาดใดนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งเอานะคะ บักพริกนะคะ ใส่บ่เยอะนะคะ บักพริกแห้งออมสินก็เอามาแค่ 2 เม็ดนะคะเนาะ มาไอ้หั่นๆนะคะ ทุกคนค่ะ แป้งก็โรยๆไปจ้า จัดไปค่ะ ชุดใหญ่เลยจ้า ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ทุกคนค่ะ ฮู้บ่คะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะตาหมูนะบ่ได้กินข้าวเช้า บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ ไปฮับออมสินนะคะ ประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะคะ อยากจะบอกเมนูนี้นะคะ ออมสินเฮ็ดนะคะ ตาหมูได้กินนะคะ ประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคน ออมสินบ่ได้ล่อตัวเด้อ ออมสินใส่พวกซอสน้ำมันหอย ซอสถั่วเหลืองนะคะ แถมใส่คนอร์นำนะคะ เยอะมากนะคะทุกคน แล้วออมสินน่ะชิมนะ รสชาตินะ บ่ได้ล่อตัวเด้อ โคตรเค็มเลย เค็มอีหลีค่ะทุกคนค่ะ แต่ตาหมูเพิ่นกินได้นะ ตาหมูเพิ่นก็ยังขอบคุณออมสินนะ ที่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกิน เพิ่นเฮ็ดให้ออมสินฮู้ว่า การที่คนคนหนึ่งน่ะเฮ็ดอิหยังให้เฮาอะ ถึงมันจะไม่ได้อร่อยล้นฟ้า แต่เขาตั้งใจเฮ็ดให้เฮาอะ จะเค็ม จะจืด จะจางอะ ขอให้ขอบคุณไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ทำให้เฮาเรียนรู้ว่าการขอบคุณมันมีคุณค่าทางใจมากๆ นะคะ มื้อนี้เพิ่นทำให้ข้อยเรียนรู้อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือว่าแซ่บบ่แซ่บก็ต้องขอบคุณเมียค่ะ มันสิเจริญไปข้างหน้านะคะทุกคน มื้อนี้ก็ส่ำนี้จ้ะ